ค่ะขอกราบสวัสดีค่ะสวัสดีทางช่องน้องพารวยนิวพาโชคนะคะวันนี้พามาตามปู่ขาวนะคะปู่หินนะคะท่านผู้ชมปู่โทรมาตั้งแต่เช้าเลยนะคะบอกว่าฝันดีนะคะแล้วก็มีชุดหนีอั้นมาฝากท่านผู้ชมด้วยนะคะ ปู่ฝัน 4-5 คืนติดเลยนะคะฝันย้ำตัวเดิมแล้วก็มีเพิ่มเติมมาอีกหนึ่งคู่นะคะท่านผู้ชมเข้ามาแล้วขอกำลังใจคนละ1ไลค์1แชร์นะคะวันนี้ก็เป็นเช้าวันออกก็ขอให้ทุกท่าน โชคดีกันทุกท่านนะคะมีโชคมีลาภกันทุกท่านนะคะท่านผู้ชม
นะครับผมก็ กราบสวัสดีนะครับผมพ่อแม่พี่น้องแฟนคลับแฟนช่องนะครับ กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง FC นะครับผมแฟนคลับแฟนช่องทางช่องนิวพารวยด้วยนะครับผมเนาะก็ขอต้อนรับเข้าสู่บรรยากาศไลฟ์สดนะครับผม วันนี้นะครับแอดมินจะพามาต่อสายสัมภาษณ์ปู่ขาววังหินนะครับท่านผู้ชมเนาะก็มีพ่อแม่พี่น้อง FC หลายท่านนะครับผมติดตามแนวทางของปู่ขาวอยู่นะครับ ก็มี FC โทรมาถามเนาะบอกว่าปู่ขาวนี่ท่านจะมีแนวทางเพิ่มเติมไหม นะครับโค้งสุดท้ายเนาะวันเลขออกปรากฏว่าปู่โทรมาหาเมื่อเช้านะครับบอกว่าฝันดีมาก ปู่มาเข้าฝันนะครับท่านผู้ชมเนาะ ก็ท่านผู้ชมที่เข้ามาแล้วนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามนะครับแล้วก็กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับเป็นกำลังใจกับทางช่องด้วยนะครับผมเนาะวันนี้ก็มากับทีมงานทางช่อง YouTube ของเรานะครับมีนิวพารวยนิวพาโชคน้องพารวยแล้วก็ดวงพารวยนะครับก็เป็นทีมงานที่ว่าทำด้วยกันมาตลอดนะครับท่านผู้ชมก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้หน่อยนะครับผม จะได้ไม่พลาดแนวทางดีๆของทางช่องเนาะ นะครับวันนี้ก็เป็นวันดีนะครับเป็นเช้าวันเลขออกเนาะ ก็ขอให้ท่านผู้ชมนะครับผมมีโชคมีลาภนะครับเฮงๆปังๆทุกท่านนะครับผม ก็เดี๋ยวไปโทรถามแนวทางของปู่กันเลยนะครับผมปกติจะไปสัมภาษณ์ปู่อยู่ที่วังหินเนาะแต่ว่าวันนี้ขออนุญาตโทรสัมภาษณ์เนาะกลัวจะไปไม่ทันนะครับผมเพราะว่าระยะทางค่อนข้างที่จะไกลนะครับท่านผู้ชมก็เลยเอาเป็นโทรสัมภาษณ์เนาะนะครับ ครับสวัสดีครับคุณพ่อ
ครับ
อืมครับเป็นไงบ้างครับคุณพ่อหลังจากปล่อยเลขชุดต่องวดมาฝันดีใช่ไหมครับพ่อ
ฝันดีอีกอะฝันก็จับปลาอีกอะ
อ๋อ อ๋อครับ จับปลา จับปลาอะไรครับพ่อรอบนี้
จับปลาช่อนนั่นแหละแต่ก็จับเอาแค่ตัวเดียวนะมันไม่ว่าหลายตัวนะ
อ๋อครับ อืม ครับอันน่าจะเป็นปู่มา ทำให้นิมิตฝันเห็นปลาช่อนหรือเปล่าครับพ่อ
ใช่ เกี่ยวแต่กับปลานี่แหละ
อืม อืมครับ
แล้วก็ตัวเดียว
ครับ
ไม่ได้เอาเยอะเอาแค่ตัวเดียว
ครับ
แต่มันแปลกนะ
ครับ
นิมิตมันเป็นเหมือนสระแหละแต่ทีนี้ ก็มีผู้ชายคนหนึ่งเราก็ไม่รู้จักเนาะ
ครับ
ที่เขาบอกว่า เนี่ยเดี๋ยวจะให้จับปลานะเขาว่าอย่างนี้ เราก็เลยว่าโอ้โหน้ำเต็มไปหมดแล้วทำไมจะจับยังไงได้
อ๋อ ครับ
แล้วผู้ชายคนนั้นเขาก็ว่าเดี๋ยวไปดูว่าจะจับได้ไหมวะ แป๊บเดียวน่ะ
อ๋อ ครับ
แล้วบอกว่ามีเวลาให้จับนะว่ะอย่างนี้น่ะ
ครับ
จากน้ำเต็มหนองเต็มสระมีแต่น้ำน่ะ
อ๋อครับ
แป๊บเดียวน่ะน้ำแห้งหมดเลยมีแต่ตัวปลาเต็มไปหมดอ่ะ
อ๋อครับ
ใช่แต่ผมก็ไปจับเอาแค่ตัวเดียว
ครับ
ก็ไม่จับเยอะจับตัวเดียวแล้วทีท่านก็บอกว่าหมดเวลาจับแล้วนะแป๊บเดียวน้ำก็เต็มสระคืนอ่ะ
อ๋อ ครับ อ๋อครับ
เนี่ยมันเตะอ่ะ
ครับ
ว่า
ขออนุญาตถามพ่อหน่อยครับ อืม
ครับ
คนที่บอกให้คุณพ่อไปจับปลานี่คุณพ่อคิดว่าเป็นใครครับ
ก็ปู่นั่นแหละเพราะเป็นผู้ชาย
อ๋อ ครับ อืม แต่ว่าคุณพ่อก็ได้จับปลามาแค่ตัวเดียวใช่ไหมครับคุณพ่อ
ใช่จับเอาแค่ตัวเดียวเยอะแยะไปหมดปลา ไม่รู้จะยังไง เราเดินมาไปแค่จะเหยียบหัวปลาน่ะเพราะมันเยอะ
อ๋อครับ
เราก็จับเอาแค่ตัวเดียวแค่นั้น
ครับ
นอกนั้นคนเขาก็จับกันเต้เขาก็จับออกไปใครก็ไม่รู้ก็จับกันแต่เราเอาแค่ตัวเดียว
ครับ อ๋อ
ทีนี้พอถึงเวลานั้นนั่นแหละนี่ท่านก็บอกอ้าวพอแล้วนะว่ะ
ครับ
พอแต่ท่านบอกว่าพอแล้วนะน้ำก็มาเต็มสระคืน
อืม
นะ
ครับ
มันก็เจ๋งเนี่ย
ครับ
นั่นแหละ
คุณพ่อฝันวันไหนครับ
ฝันจากถัดจากคืนวันนั้นเลย คืนที่มา
อ้อ
ที่วังหิน
ครับ
แล้วกลับมาก็ฝันเลย
ครับ อ๋อ
แล้วทีนี้มาฝันเมื่อคืนนี่แหละที่บอกว่ามันเป็นนิมิตอย่างนี้สงสัยนิมิตท่านจะให้เลขล่าง
อ๋อครับ
ที่การยิงปืนนี่แหละยิงกันนี่แหละ
ครับ
เพราะว่า ลักษณะเรายิงเขาถูกมันตายเยอะแยะแต่เขายิงเรามันจะยิงถูกแต่แถวเท้าน่ะแต่แถวตีนน่ะเพราะมันต่ำอ่ะ
อ๋อ ในความฝันใช่ไหมครับพ่อ
ใช่ในความฝันเลยคิดว่าท่านจะให้เลขล่าง อันเลขล่างที่ฝันนี่แหละ
อืม ครับครับ
เมื่อ80ก็40 48นี่3ตัวนี่แหละ
อืมครับ
เนี่ยนี่คือเน้นเลขล่างให้แล้วเมื่อคืนเนี่ย
ครับ
เป็นเลขล่างเลยแหละ
ครับ อ๋อครับ อืมส่วนตัวคุณพ่อคิดว่าท่านเน้นให้ตัวไหนครับเอาแบบ
เอา
เน้นๆนะครับพ่อ
เน้นๆเลย80เลยเลขล่างถ้ารองมาคือ40
อ๋อ ครับ
แค่รองมาอีกตัวคือ48
อ๋อครับ
ตัว
คือคุณพ่อคิด
เน้นเลยคือ80เลยใช่เพราะเป็นปืนยิงเขาตายมันก็ 8มันก็0แต่คนที่เขายิงเรา
ครับ อ๋อ ครับ
ก็ยิงถูกแค่เท้าน่ะตรงตีนน่ะยิงถูกตีนน่ะถ้าพูดง่ายๆคือต่ำมากก็คือเป็นเลขล่างนั่นแหละน่ะนิมิต
ครับ ครับ อืม
เมื่อคืน แล้วอีก จะเล่าอีกเกี่ยวกับนิมิตนี่แหละ
ครับ ครับ
เดินไปซื้อไอ้ บอกว่าโอ้ยก็มีเหล้าขาวไม่อยากซื้อว่ะ
ครับ
เหล้าขาว40 ปีอะนะวันเนี้ยซื้อไปถึงร้านคนนั้นเขาชื่อปุ๊ปุ๊เขาเลข8ใช่ไหม
ครับ
เขาก็ ยื่นเหล้าไอ้40อะเหล้าขาวอะยื่นให้เราเราถือน่ะถืออยู่กับมือเนี่ย
ครับ
ถืออยู่ทำไมมันตกแตกเต้าหมดเลยอย่างเงี้ยตกแตกเลยอ่ะ
อ๋อ
เหมือนเน้นบอกให้อยู่ข้างล่างเนี่ย
ครับ ครับ
เนี่ยไม่ไอ้80ไอ้40เนี่ย
อ๋อ
แล้วก็มานิมิตเมื่อคืนนี่เกี่ยวกับยิงปืนเนี่ยเนี่ยแบบเนี้ยท่านคือนิมิตเน้นให้เป็นเลขล่างพวกนี้
ครับ ใช่ใช่ครับพ่อ อ๋อเหล้าขาวนี่ตกแตกกระจายเลยใช่ไหมครับพ่อ
ใช่แตกกระจายเลยอ่ะ
อ๋อ
เหล้า 40 ปีเนี่ย
ครับโอ้ถือว่าสุดยอดนะพ่อเนาะแตกกระจายงวดนี้แตกระเบิดแน่นะครับพ่อ
ใช่ ใช่
อืม
นี่เลยมานั่งดูเนี่ยปู่ให้เป็นเลขล่างแล้วนี่เข้าใจแล้วเพราะมันอยู่ข้างล่างมันตกแตกมาอยู่ข้างล่างนี่คือเป็นเลขล่างทันทีเลย
อ๋อครับ
พอจะตีปริศนาปู่เป็นแบบนี้เลยแต่อันนั้นก็เป็นเลขบนที่ให้อันนั้นน่ะของปู่นะคือบนอย่างนั้นแหละพวกนั้นน่ะ
ครับ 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 ครับ
ใช่ท่านจะเน้นบนแล้วก็เน้นล่าง
อืม ครับ
นั่นแหละ
อืมก็คือคุณพ่อได้บนบานอะไรไว้กับปู่ไหมครับงวดนี้
ก็ถ้าว่าบนบานก็ ไม่ได้บนมีอย่างเดียวนั่นแหละทำได้ผลสำเร็จก็คือแบบจะสร้างให้ท่านแค่นั้นเนี่ยอันนั้นเนี่ย
อ๋อครับ
มีปัจจัยรวมกันมาก็ได้สร้างให้ท่านแล้วท่านจะมีเมตตาท่านก็จะให้อย่างเงี้ยเมื่อท่านให้แล้วก็ท่านก็ต้องได้สร้าง
ครับ ครับ ครับ
ให้โชคให้ลาภนั่นแหละ
ครับ เหมือนกับท่านกำลังจะเปิดให้สร้างใช่ไหมครับพ่อ
ใช่ใช่ใช่เนี่ยจะเปิดให้สร้างนี่แหละ
อื มครับ
ใช่ สร้างองค์ปู่พญานาคทางเข้าท่านนี้เลย
ครับ อ๋อครับ
เพราะ ถ้าเป็นทางอื่นท่านมองดูแล้วมันจะลำบากไปอย่างนี้ คนเขาศรัทธาเขาก็ต้องมีเยอะแหละรวมกันคนละนิดคนละหน่อยก็จะได้สร้างใช่ไหมล่ะ
ครับใช่ครับพ่อ
นั่นแหละใช่นั่นเลย
อืมครับ
นั่นแหละท่านถึงเปิดให้
ครับ เผื่อมีพ่อแม่พี่น้อง FC อยากจะเข้าไปขอพรกราบไหว้อย่างงี้ก็สามารถเข้าไปได้เลยใช่ไหมครับพ่อ
ถ้าเข้ามาก็เข้าได้แต่อันที่ดีเนี่ยก็โทรบอกก็จะได้ไปอธิบายเขายังไงยังไงอะไรอย่างนี้
อ๋อ
มันไม่ได้ยาก
ครับครับอ๋อก็คือบางทีนั่นเข้าไปสุ่มสี่สุ่มห้าไม่ได้เลยใช่ไหมครับพ่อ
ก็ใช่มันก็จะว่าไม่ได้มันก็ไม่เป็นไรนะแต่ว่าถ้า
ครับ
เข้ามาถ้าละเพราะว่ามันอย่างนี้เจ้าของอยู่ไออยู่เราจะได้เข้าใจเราจะได้อธิบายเขาถูกอะไรอย่างนี้นะ
ใช่
ครับ
บางทีเข้าไปเลยคุณพ่อก็ไม่อยู่อย่างนี้ก็มีนะคะ
ครับ
ค่ะ
ใช่
โอ้แต่วันนั้นแอดมินเข้าไปเสียงการ้องเต็มเลยครับคุณพ่อ
ใช่ใช่ใช่นะนั่นแหละนั่นแหละคือเขาเหมือนเนาะเขาปู่ให้กาพวกนี้แหละดูแลตรงนั้น
ครับ
นั่นแหละ ที่การ
อืม ครับ
ใช่
คุณพ่อก็เลยอยากจะเพิ่มแนวทางวันนี้วันเลขออกใช่ไหมครับพ่อ
ใช่ใช่
อืมครับ
เพิ่มเป็นเลขล่างอย่างเดียวอ่ะ
ครับครับวันนี้เป็นล่างใช่ไหมครับพ่อ
ใช่นิมิตอย่างนี้เป็นล่างเพราะมันไม่ได้อยู่ที่สูงเลยเขาอยู่ที่ต่ำมาก
อืม ครับ อืมครับก็มีท่านผู้ชมแล้วก็พ่อแม่พี่น้อง FC ทางช่องนี้เขารอแนวทางของคุณพ่อหลายท่านอยู่ครับพ่อ
ครับ
อืม ก็คือมีคุณแม่โทรมาถามอยู่ครับเมื่อวานว่าอันคุณพ่อนี่จะเพิ่มแนวทางหรือเปล่าตอนแรกว่าไม่เพิ่มแล้วทีนี้คุณพ่อนี่โทรมาหาฝันดีเมื่อคืนก็เลยต้องเพิ่มใช่ไหมครับพ่อ
ใช่ใช่คือท่านก็จะเน้นฝันดีเน้นเป็นเลขล่างไงให้ได้รู้ยังไงล่ะ
อืม ครับ
นั่นแหละอันนั้นก็เป็นเลขบนอันนี้ก็เป็นเลขล่างอย่างนี้แหละเพราะว่าดูปริศนาท่านให้อย่างนี้มันให้ต่ำมากมันคงเป็นเลขล่าง
อืม ครับ ครับ อืมปกติอันปู่ท่านจะให้เป็นปริศนาหรือว่าให้เป็นตัวครับพ่อเรื่องปกติครับ
บางครั้งก็เป็นตัวเลขเลยบางครั้งก็เป็นปริศนาแต่ปริศนาของท่านมันไม่ยากนะมันก็ตีง่ายๆนั่นแหละ
อ๋อครับ
ดูแต่เวลาท่านจะให้นะบางครั้งท่านก็บอกเลยบอกเป็นตัวเลขปั๊บเลยบอกปั๊บมาออกปุ๊บนะอย่างนี้นะตัวไหนก็ตัวนั้นนะ
อ๋อ ครับครับ
ก็อยู่ที่เวลาท่านจะให้เราก็ไม่สามารถที่จะนั่นได้เนาะถ้าท่านให้
ครับ ครับ
นั่นเอง เป็นปริศนาแล้วก็เป็นตัวเลข
อืม อ๋อครับถ้าเป็นความฝันนี่จะเป็นปริศนาใช่ไหมครับพ่อ แต่ว่า
บางครั้งก็ปริศนาบางครั้งก็เป็นตัวเลขก็อย่างที่เขียนให้นะเป็นตัวเลขเห็นไหมนั่น
อ๋อ ครับครับ
อย่างนั้นแหละเขียนให้ดูเป็นตัวเลขที่ว่าเขียนเลข1เขียนเลข8เขียนเลข9เนี่ย
อืม
น่าที่เป็นตัวเลขเลย
อืม ครับ
นั่นเลย
แต่ว่าถ้าเกิดปู่ท่านมาสื่อกับคุณพ่อหรือว่ามาประทับร่างคุณพ่อเนี่ยแสดงอันนั้นจะเขียนให้เป็นตัวเลยใช่ไหมครับพ่อ
ใช่
อืมครับ ก็คือว่าเวลาปู่มานี่ก็คือว่าจะเหมือนเป็นการเขาเรียกว่าอะไรครับพ่อ มันไม่ใช่การทรงใช่ไหมครับ
มันถ้า มันอันนี้ไม่ส่งนะ
ครับ
มันเป็นจิตนะถ้าพูดง่ายๆท่านสัมผัสท่านสื่อท่านสัมผัสให้เราทางจิตเลยเรารู้เองโดยอัตโนมัติทางจิตเลยท่านผ่านมาอย่างไรส่งมาอย่างไรเรารู้อย่างนั้นอย่างนี้เนี่ย
ครับ
ใช่ ถ้าพูดง่ายๆก็เรียกสัมผัสเลยแต่สัมผัสทางจิตโดยตรงจากท่านเลย
อ๋อครับ
ปั๊บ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 มันออกมาโดยที่เราไม่ต้องคิดอะเราคิดอะไรไม่เป็นไม่ถูกอยู่แล้วแหละ
ครับ
มันออกมาเองโดยอัตโนมัติอย่างนี้แหละปั๊บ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 ไปเลยนั่นแหละคือท่านส่งมาให้เราเราเป็นเครื่องรับ
อ๋อ อ๋อ ครับ
นั่น
อืมก็คืออยู่ดีๆสมมุติท่านให้แนวทางตัวเลขมาเลขเนี่ยมันก็จะไหลเข้ามาโดยเองเลยใช่ไหมครับพ่อ
ใช่ใช่ใช่ไหลมาโดยอัตโนมัติโดยที่เราไม่ต้อง
อ๋อ
<laughs>
ครับ
ไปคิดไปอะไรไม่ได้รู้อะไรอย่างนี้เลยมันไหลปั๊บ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 ออกมาเลยอย่างเนี้ย
อืมครับผม เหมือน
ท่านจะเป็นอย่างนี้
ครับ เหมือนภาษาที่คุณพ่อพูดเนาะตอนที่ว่าท่านมานี่เนาะมาสื่อสารใช่ไหมครับพ่อ
ใช่ใช่ใช่นั่นแหละคือภาษาของท่านภูมิของท่านจะเป็นอย่างนั้น
อืม ครับ ครับ
ทั้งที่เราพูดไม่เป็นสักตัวพอท่านส่งมาปุ๊บไปเลยพูดได้เลยปั๊บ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 เลยนั่นนะ
อืมครับผม ก็คือว่าเป็นภาษาโบราณขอมโบราณอย่างงี้ใช่ไหมครับพ่อ
ใช่เป็นภาษาขอมเลยขอมโบราณขอมโรมัน
อ๋อครับ
ในยุคของขอมโรมันในยุคของท่านเนี่ย
ครับ อืมก็คือตั้งแต่เกิดมาแอดมินก็เพิ่งได้ยินเป็นครั้งแรกนี่แหละครับพ่อ
ครับ
อืมครับ
บอกมันเป็นสถานที่แปลกถ้าคนไม่เข้าใจคนไม่รู้คนไม่นั้นก็จะไม่รู้เลย
ครับ
ว่าบ้าบ้าบ้าบออะไรมากราบหินกับอะไรอย่างนี้นะแต่คนที่เขาไม่เข้าใจอะไรจริงๆอย่างนี้เนี่ย
ครับ อืมครับ
นั่นเลย
อืมครับอันที่คุณพ่อว่าปู่ท่านบอก84,000นี่คือว่าท่านบอกเป็นแนวทางหรือว่าท่านบอกเป็นอะไรครับคุณพ่อ
นี่แหละนี่แหละ ที่ท่านที่ถามว่ามีอยู่กี่ตนตรงนี้ที่ท่านบอกว่า84,000เนี่ยเห็นไหม
อ๋อ
เหมือนท่านจะเน้น เหมือนจะบอกเน้นๆเกี่ยวกับหวยให้เราแต่เราก็ยังไม่เข้าใจ
ครับ
แต่ผลสุดท้ายเวลาจบลงเอยจบเลขอันนี้มันเห็นไหมมันเน้นให้เป็นเลขล่างทันทีเลย
อ๋อ
ไม่ 80ก็40เห็นไหมเนี่ยน่ะเพิ่งมาเข้าใจอยู่เมื่อคืนเนี่ยนั่นน่ะ
ครับครับ
ตอนแรกท่านยังไม่เน้นเกี่ยวกับล่างท่านเน้นเกี่ยวกับทางบน
อ๋อครับ อืม ก็คือว่าบางทีท่านก็ให้เป็นปริศนาอย่างงี้ใช่ไหมครับคุณพ่อ
ใช่ใช่
อ๋อครับ ส่วนที่คุณพ่อนิมิตฝันเมื่อคืนนี้ที่ฝันเห็นเห็นปลาแล้วก็เห็นว่า ในความฝันไปยิงคนเสียชีวิตนี่คุณพ่อตีเป็น80ใช่ไหมครับพ่อ
ใช่ปืนก็แปดมันตายเยอะมันก็ต้องศูนย์ใช่ไหมล่ะแต่เขายิงเรายิงถูกแต่ตรงตีนน่ะตรงเท้าตรงตีนคือมันต่ำมากมันคงเป็นเลขล่างนั่นแหละ
อืมครับใช่ อ๋อครับ
มาตีปริศนาท่านแบบนี้นั่นแหละ
ครับ ก็คือเหตุผลที่ว่าปืนนี่ยิงไม่โดนยิงโดนเท้าคุณพ่อคุณพ่อเลยคิดว่าเป็นเลขต่ำใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ที่ว่าเป็นเลขล่างเหมือนจะเน้นให้เรารู้ว่าถ้ายิงถูกคนอื่นก็ไม่รู้ว่าเป็นเลขอะไรแต่ยิงมันอันนี้มันยิงต่ำ
อื ม
ถูกตีนถูกเท้าเนี่ยมันคงเป็นเลขล่างนั่นแหละ
ครับ ครับ
ปริศนาของท่านต้องตีของท่านให้ออกเวลาท่านนิมิตมา
ครับ ครับ อืมแต่ส่วนตัวมันก็ตีไม่ยากนะครับที่ปู่ท่านมาให้เนาะพ่อ
ใช่ตีไม่ยากเลยนิมิตท่านนะง่ายๆอย่างนี้แหละ
ครับ
นิมิตของท่าน
อืม ก็มีที่คุณพ่อตีเป็น80แล้วก็40ด้วยใช่ไหมครับคุณพ่อ
ใช่ใช่
อืม
โอ้ที่เน้นน้อยตรงที่ว่า
ครับ
ไอ้84,000 ตนนั่นแหละ นั่น
อ๋อครับครับ อืมส่วนตัวนี่ขออนุญาตถามคุณพ่อหน่อยครับ
ครับ
คุณพ่อชอบตัวไหนมากที่สุดครับ
ข้างล่างก็ ถ้าชอบเท่าๆกันคือ80กับ40เนี่ยเลขล่าง
อ๋อครับ
เลขล่างนะสองตัว
อืม ครับเพราะว่านี่ปู่ท่านนี่มาย้ำฝันเลขตัวนี้นี่กี่รอบครับพ่อ
เลขล่างมีสองรอบ
อ๋อครับ
ก็เพราะว่าสองรอบก็ตอนที่ไปซื้อเหล้า40ทั้งที่เราก็ไม่กินเหล้าไม่กินอะไรเนาะ
ครับ
ก็เหมือนโดนจิตโดนใจอะไรให้ไปซื้อเหล้าอย่างอื่นทำไม
ครับ
ไปซื้อเหล้า40 ซื้อกับเจ้าของร้านก็ชื่อปอปาแล้วก็เลข8เนาะ
ครับ อ๋อครับ
ทีนี้พอซื้อเราถืออยู่อย่างเงี้ย
ครับ
หลุดจากมือแล้วก็ตกแตกกระจายเต็มไปหมดไอ้เหล้า40มันอ่ะมันก็เหมือนว่าบ่งบอกว่า
อ๋อ
ต่ำแล้วอยู่เลขล่างแล้วแต่เราก็ยังตีปริศนาไม่ได้
ครับ
ก็รู้แต่ยังตีไม่ได้
ครับ
นั่นแหละพอมานิมิตเมื่อคืนเนี่ยโอ้เข้าใจแล้วทีนี้
ครับ
เลขอันนี้เป็นเลขล่างที่ปืนยิง เรายิงเขาตายเต็มแต่เขายิงเรายิงถูกแต่ตีน
ครับ
เห็นไหมข้างล่างมันต่ำนั่นแหละเลยเข้าใจ
ครับ ครับ แต่ว่าที่ฝันยังฝันว่าได้จับปลาเหมือนเดิมนี่คือว่า
ใช่
ตอนนี้เป็นแน่87นี่ใช่ไหมครับพ่อ
ใช่จับแต่ปลาจับแต่ปลาเนี่ยมัน
ครับ
ตัวนี้แต่มันจับปลาแต่มันก็จับแค่2 คืน3 คืนก็จับเอาแค่ตัวเดียวนะมันไม่ได้ว่าจับเยอะนะมันก็81นี่แหละเขาอะ
อืมครับ
พูดตามความเป็นจริงไม่งั้นก็781หรืออะไรอย่างเงี้ยนะเอาตรงๆไปเลยนะปริศนาเนี่ยครับก็ 7ปลาก็8จับแต่ตัวเดียว
ครับ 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 ก็คือเลขอันตัว87กับ81นี่คุณพ่อนี่ฝันย้ำมา4-5คืนซ้อนเลยใช่ไหมครับพ่อ
นะ 4 5ใช่4 5 4 5 คืนซ้อนเลยอันนี้5 คืนเลย
อ๋อ ครับ
ไม่น่าจะเป็นไปได้แต่ถ้าเป็นไปได้เนี่ยมันแปลกอยู่ตรงนี้
ครับ
ทำไมไม่เกี่ยวกับนิมิตอย่างอื่นพอจบจากนิมิตอันนี้จน4-5 คืนแล้วก็มาได้นิมิตใหม่อาทิตย์เน้นบอกให้รู้ว่าเป็นเลขล่างนี่แหละข้างล่างนี่แหละ
อ๋อครับ
นิมิตมันจะแตกต่างกันอย่างนี้แหละ
อืม ครับ
เนี่ย
อื อืมถ้าเป็นเลขล่างนี่คุณพ่อชอบที่สุดคือเป็น80แล้วก็40นี่ใช่ไหมครับพ่อ
ใช่สองตัวนี้แหละใช่
อืมครับตัวแรกนี่เป็น80นะพ่อเนาะเน้นสุดเนาะ
ใช่ใช่
ครับอืมแล้วถ้าเป็นบนล่ะครับพ่อชอบตัวไหนมากกว่ากันครับ
บนโนดถ้าตามปริศนาก็ อย่างที่นั่นมาก็ไอ้9นี่แหละ981นี่แหละตามที่ท่านเขียนให้
อ๋อ ครับครับ
แต่ถ้าเป็นตัวกันจาก9มาถ้าเอาไล่ตามนิมิตก็เป็น781อย่างนี้แหละแค่นี้แหละ
อืมครับครับ
ถ้าเอาตามที่นิมิตท่านให้ก็ตีตามนิมิตเลย
ครับ
เอาตามที่ท่านเขียนให้ก็981
ครับอืม
นั่นแหละ
อันนี้แล้ว94นี่ที่กุมารเป็นคนเขียนให้เอาเหมือนเดิมใช่ไหมครับพ่อ
ก็เอาไว้เหมือนเดิมแหละเพราะว่ากุมารแต่ก็ยังไม่ได้นิมิตเกี่ยวกับกุมารเท่าไหร่
ครับ อืมครับแต่วันนั้นกุมารเขียนให้ครับพ่อ
ใช่นั่นแหละกุมาร
กุมารมาเขียนให้เลย 94อืม
แต่ก็ยังไม่ ได้นิมิตกับเลขตัวนี้เท่าไหร่นะ
ครับ
ถ้าไม่ออกงวดนี้ที่กุมารเขียนให้ในงวดหน้าก็ออกก็เลย94เลขล่างอย่างนี้แหละ
อ๋อครับ
อย่างมันจะเป็นอย่างนี้ทันทีเลย
ครับ
เนี่ย
อืม อืมถ้างั้นที่กุมารเขียนให้นี่เขียนให้นี่ก็ให้กันไว้บนล่างอย่างงี้ใช่ไหมครับพ่อ
ใช่ใช่ใช่
อ๋อครับ
ไว้
อืมครับแล้วก็981กับ87นี่994เป็นบนใช่ไหมครับพ่อ
ใช่ใช่
อืมครับ ส่วนตัวนี่คุณพ่อเน้นให้ล่าง80บน981อย่างงี้ใช่ไหมครับพ่อ
ใช่ใช่
อืมครับ ก็คือถ้าวันนี้คุณพ่อได้โชคได้ลาภหรือว่า
เน้น
FC ทางช่องได้โชคได้ลาภก็อยาก อันปู่พญานาคท่านอยากจะสร้างทางเข้าใช่ไหมครับพ่อ
ใช่อยากสร้างทางเข้านั่นแหละ
อืมครับ ก็คืออัน
คือถ้าสร้างมาแล้วทีนี้
ลักษณะ
ใครไปใครมาใครอยู่ที่ไหนอะไรมาเขาก็จะได้รู้จักแล้วโอ้สถานที่ตรงนี้เกี่ยวกับพญานาคเนาะอะไรอย่างนั้นเขาก็ไม่รู้หรอกว่าเกี่ยวกับอะไร
อ๋อ ครับ อืมครับผม ก็ขอขอบคุณคุณพ่อนะครับผมที่ได้นำแนวทางความฝันที่ฝันเมื่อคืนมาแบ่งปันให้กับท่านผู้ชมทางช่องเนาะนะครับวันนี้ก็เป็นวันเลขออกแล้วนะครับท่านผู้ชม
ครับ ครับครับ
ครับผม นะครับ เดี๋ยวพาท่านผู้ชมดูตัวเลขนะครับผม
ค่ะ ทำไมมันลุกไม่ได้มันค้างอะไร
ครับท่านผู้ชม เดี๋ยวให้ท่านผู้ชมนะครับผมดูแนวทางตัวเลขนะครับผมเนาะก็คุณพ่อฝันดีเมื่อคืนนะครับ
ค่ะ
คือว่ามั่นใจว่าปู่ท่านมาย้ำให้เป็นเลขล่างนะครับท่านผู้ชมเนาะ ก็มี 80 แล้วก็ 40 นะครับ 80 เป็นตัวเน้น 40 เป็นตัวรองนะครับท่านผู้ชม
ค่ะเตรียมแคปหน้าจอนะคะท่านผู้ชมหลายท่านก็อยากดูตัวเลขแล้วนะคะท่านผู้ชมยังไงก็ขอให้ทุกโชคดีนะคะ ได้โชคได้ลาภกันทุกๆท่านนะคะทางช่องนำเสนอเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะคะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ แคปหน้าจอไว้นะคะสำหรับ มีหนาวทุกสำนักก็ทางนี้ยังไม่หนาวนะคะอากาศร้อนนะคะทางนี้นะคะ ฝนตกมาก็ร้อนเหมือนเดิมนะคะท่านผู้ชม
ทางนี้ร้อนนะครับไม่หนาวนะครับท่านผู้ชมเนาะ
ค่ะ ทางช่องนำเสนอเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะคะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ก็มีเพิ่มเติมมา 80 แล้วก็ 40 นะคะ ก็อีกสักครู่นะคะจะได้เดี๋ยวรอคุณแม่สักครู่นะคะจะได้ตามปู่ดำนะคะแล้วก็คุณยายสายนะคะแต่ว่าตอนนี้คุณแม่ยังไม่ว่างนะคะ
ครับคุณยายสายก็ ท่านคุณยายท่านฝันดีนะครับผมโทรมาหาแอดมินเมื่อวานนี้ครับผมบอกว่าฝันดีนะครับเมื่อกี้ก็โทรมาแต่ว่าแอดมินตัดสายไปแล้วเนาะเพราะว่ากำลังโทรคุยกับปู่ขาวอยู่นะครับผม
ค่ะไลฟ์สดกำลังไลฟ์สดเนาะ
ก็เลยไม่ได้รับสายคุณยายนะครับก็ฝากท่านผู้ชมติดตามคุณยายสายแล้วก็ปู่ดำแม่ปู่ดำคำหมื่นด้วยนะครับผมเนาะแต่ว่าเดี๋ยวดูก่อนว่าคุณแม่ท่านจะว่างหรือเปล่าเพราะว่าคุณแม่ออกหลายช่องเนาะนะครับ
ค่ะ ค่ะ ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะคะที่เข้ามารับชมรับฟังจนจบไลฟ์สดนะคะฝากตามคุณแม่ปู่ดำคำหมื่นแล้วก็คุณยายสายด้วยนะคะเดี๋ยวต้องโทรถามคุณแม่สักครู่นะคะเมื่อกี้โทรไปก็คุณแม่ยังไม่ว่างนะคะ ค่ะวันนี้ก็ขอจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้ค่ะเจอกันใหม่ไลฟ์สดหน้านะคะสวัสดีค่ะ
นะครับตัวเน้นนะครับบน 981 นะครับ
พี่นิว